วันอาทิตย์นี้อังกฤษกับสเปน
ข้างหลัง
อังคะห้า
ทีมไหนจะได้แชมป์
ห้า ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสาม
อันนี้ศาสตร์ไหนคะ
พม่า
สี่
พม่า
อังกฤษอังกฤษนี่เลขอะไรนะมุตนะออ่างดาวหนึ่งใช่ไหม
เลขหนึ่งดิ
อาทิตย์ดาวอาทิตย์
เลขหนึ่ง กับสเปนแซะสะสอเสือ
สอเสือ
สามแล้วทำไมพี่
สามมันสเปนสามอยู่ช่องราชา
อือ
ตัวเรียกก่อนนะ
หนึ่งมรณะ
อังกฤษกับสเปนนะ
เออ
ตัวเรียกก่อนนะ
อ่าดูทางนี้บ้าง
เออ
อังกฤษ เออ
แต่อย่างนี้อังกฤษอังกฤษตึง
ตึงตึง ตึงตึง
แปลว่า
หนูว่าอันนี้
แต่อังกฤษอันเนี้ย
เอาดิ
อันเนี้ยเป็นลาภะนะ
อันนี้อะไรนะอังกฤษ
ได้ได้ได้เฉลิมฉลอง
ดวงไทยอ่ะ ดวงไทยอ่ะพี่แอ๋ว
ตึงตึงตึง
สิบเก้าสิบเก้าจุดสามเจ็ด
สองใบใบเดียวไม่ใช่
อ่ะพี่แอ๋วด้วยดูก่อน
อ่า
สิบเก้าจุดสามเจ็ดอังกฤษทนัง
อืม
ทนังตนุลาภะ
วันอาทิตย์นะ
เออ
หนึ่งฐานเสาแต่ก็ไม่ง่าย
ค่ะ
เพราะว่าดาวที่ฐานเสาใช่ไหม
เออ เออเออ
เดี๋ยวนะ
แต่สเปนเมื่อกี้สเปนดาวอังคารใช่ไหม
เออ
อังคารก็มาตา สหัชชะทาสี
สามสิบสาม
ฐานสิบสามฐาน
นั้น
มหาอุด
เออแต่มหาอุดก็น่าสนเนาะ
มหาอุด
ก็ได้จริงๆอ่ะสูสีเลยนะเนี่ย
สามหกคู่มิตร
อืม
น่าไม่เอาสามมาเป็น
ทั้งฐานมหาอุด
เก่งทั้งคู่
สามหกคู่คู่มิตรหกเป็นอะไร
เฮ้ยพี่
อันนี้ก็เก่งเนาะอันนี้ก็เก่ง
พี่ดู
หกอะไร
พี่ดู
นี่ไง
อันนี้ถ้วยนั้นเลยอ่ะ
พี่ด
อังูกฤษมานะเนี่ย
พี่ด
เออ
ู
อันนี้มันถ้วยอ่ะ
แต่อันเนี้ยได้สิทธิโชคอะอังกฤษได้สิทธิโชค
พี่แอล พี่แอล หนูว่าอังกฤษ ถ้าถ้าดูวันนี้นะ
อังกฤษชนะเนี่ยอังกฤษชนะ
ถ้าดูวันนี้นะเออ ได้ได้ได้เฉลิมฉลองแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก็เนี่ยถ้าแต่ว่าพม่าอังกฤษอะสอเสือ
เก่งนะ
เก่งอ่า
มันเลขสามแต่ว่าของไทยสอเสือมันเลขหก
แล้วนี่ก็ถือถ้วยด้วย
เอออ่าสอเสือเลขหกเหรอ
ไง เออถ้า
สอเสืออ่ะ
ไม่สอเสือมันเลขหกหรือเลขอะไร
นี่
อ่าสเปนเลขอะไรล่ะสอเสือเลขอะไร
อ่านเลขมันสอ สอเสือมันเลขหกไม่ใช่หรอ
อ่าเลขหก
ไม่ไม่ไม่แต่ว่าของพม่าแต่ของพม่าสอเสือมาอยู่สามไง
ถ้า ถ้างั้นน่ะ อ่าถ้างั้นน่ะ
เหรอ
อังกฤษอะชนะ
เออ
เพราะว่าดวงถ้าดวงถ้าเจ็ดตัวดวงของไทยนะ อังกฤษมันเลข
แต่หกมัน
อ่ะ
หนึ่ง
ภูติไง
เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดนะ
ใช่ไหมหก
สเปน
ว่า
สเปน
หก
อังกฤษ
มันหก
มันตก
ชนะใช่ไหม
ภูติ
อลิ
สเปน
อังกฤษ
สเปนไม่ไม่
มันภูติไง
อังกฤษชนะ
ไม่
สเปนมัน
ใช่ไหม
ชนะ
หกภูติ ถ้าถ้าเป็นหนไทยหกเป็นภูติ
สรุปว่าอันไหนอันนี้อันนี้อังกฤษหรือว่าสเปน
อังกฤษอังกฤษอังกฤษ
แต่หนึ่งเป็นมรณะไง
อังกฤษชนะประสบการณ์สูง
อังกฤษอันนี้ก็อังกฤษ
เออ ประสบการณ์สูง อ่ะ
โอ้ยพี่อังกฤษชนะ
อันนี้ อันนี้มันถอยแล้วว่าแปดแปดถ้วยอ่ะ
อืม เอาลองดูลองดู
เอาลองดูต่อไปอืม
อังกฤษ
แต่ว่าถ้าถ้าเป็นไทยหกภูติอ่ะมันก็สูสีอ่ะมันว่าหนึ่งมันมรณะกับภูติภูติมันเอาแน่มันเอาเอา
อืม ใช่
พี่จำได้ไหมวันนั้นที่เราดูเนเธอร์แลนด์ที่มันขึ้นเนี้ย
นอนไม่ได้ไง อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
อ่าอังกฤษจะมีประสบการณ์ผ่าน
สาม
จำไม่
ศึกมา
ห้าลองดู
ได้
เยอะผ่านศึกมาเยอะ
สามห้าเนี่ยลองดูสามห้า
ผ่านศึกหนักๆมาเยอะสุดท้ายเขาเอาอยู่ได้เฉลิมฉลองพี่ อันนี้ยอมแพ้แล้ว